กเอ้ยเพื่อนๆ วันนี้ฉันมีเรื่องจะมาเมาส์มอยให้ฟังแบบจัดเต็มกว่าเดิมนะ เป็นเรื่องราวการผจญภัยในโลกของอาหารไทยครั้งแรกของซูจิน ซูจินี น้องสาวสุดน่ารักของแดบักออนนี่นั่นแหละ บอกเลยว่าทริปนี้มันไม่ใช่แค่การกินข้าวธรรมดา แต่มันคือการเปิดโลกเปิดต่อมรับรสของซูจินไปเลย อ่อนนี่เขาก็เล่าไปหัวเราะไปนะ ว่าน้องสาวตัวเองเนี่ย ไม่เคยกินอาหารไทยเลยสักครั้งในชีวิตนะแก และพอดีว่าซูจินเขาอยู่แถวอินชอนใช่ปะซึ่งแถวนั้นน่ะ ร้านอาหารไทยเยอะมาก เยอะจนออนนี่ตัดสินใจเลยว่า เอองั้นไม่ต้องไปไหนไกล มาที่นี่แหละง่ายสุด สถานที่และบรรยากาศเหมือนวาร์ปมาอยู่เมืองไทยจริง ๆ นะเพื่อนๆ คือคลิปนี้เขาไปถ่ายทำกันที่สถานีรถไฟใต้ดินภูพยอง บูพยอง Underground Shopping Center ในอินชอนนั่นแหละเพื่อนๆ ตรงนี้มันขึ้นชื่อเรื่องร้านอาหารไทยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ พอสองพี่น้องก้าวเท้าลงจากรถไฟใต้ดินนะแก ทั้งแดบักออนนี่กับซูจิน คือแบบว่า โอ้โห ตาโตกันเลยทีเดียว พวกเขาประหลาดใจกับจำนวนร้านอาหารไทยที่เรียงรายกันอยู่ตรงนั้นมาก จนออนนี่เขาอุทานออกมาเลยว่า นี่มันเหมือนได้มาอยู่เมืองไทยจริง ๆ เลยนะเนี่ย คือมันให้ feel เหมือนเราเดินอยู่ตามถนนในกรุงเทพเลยอะแก แล้วออนนี่เขาก็เสริมอีกนะ ว่าอินชอนเนี่ยมีร้านอาหารไทยเยอะกว่าโซลอีกนะ โดยเฉพาะร้านที่คนไทยเป็นเจ้าของเองอะแก รสชาติมันก็เลยจะแบบไทยแท้ๆเลยไง ฟังแล้วก็อยากจะว้าไปเดินหาของกินที่ภูพยงเดี๋ยวนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆ ผู้แสดงหลักสองพี่น้องคู่ซี้กับภารกิจพิชิตใจอาหารไทย แน่นอนว่าตัวหลักของเรื่องนี้ก็คือแดบักออนนี่นั่นแหละเพื่อนๆ ที่เป็นผู้ดำเนินรายการสุดน่ารัก คอยพาน้องสาวไปลองของใหม่ๆ ส่วนน้องสาวผู้กล้าหาญของเราก็คือซูจินนั่นเองค่ะ นางนี่แหละคือคนที่ได้ลองกินอาหารไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ แล้วปฏิกิริยาของนางแต่ละอย่างนะแก บอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ บางทีก็ทำหน้าเหกเกเพราะความเผ็ดจัดจ้าน บางทีก็ตาโตเพราะความอร่อยจนหยุดไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ดูแล้วก็อมยิ้มตามไปได้เลยจริงๆอะเมนูเด็ดที่ซูจินตะลึง เผ็ดสะใจอร่อยลืมโลก มาถึงช่วงสำคัญแล้วนะเพื่อนๆ คือทั้งสองคนเขาได้ลองชิมอาหารไทยหลายเมนูมากเลยนะ แต่ละเมนูก็คือเป็นที่รู้จักกันดีของคนไทยเลยแหละ รับประกันความอร่อย ต้มยำกุ้ง เมนูนี้ซูจินนางบอกว่าไม่เคยกินมาก่อนเลย แล้วก็อยากลองมาก แด่บักออนนี่ก็บรรยายสรรพคุณนะว่า โอ้ย ในถ้วยนี้มีทั้งอาหารทะเลทั้งเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยนะซูจิน พอต้มยำกุ้งมาเสิร์ฟนะเพื่อนๆ ซูจินนางก็มองๆแล้วก็เปรียบเทียบว่า หน้าตาเหมือนรามยอนหรือจำปงเลยอะคงเพราะสีสันที่จัดจ้านถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงมั้ง แต่พอได้จิมไปคำแรกเท่านั้นแหละแก ซูจินนางก็แบบว่า โอ๊ย เผ็ดมาก 너무 매워요 ลิ้นชาไปหมดแล้ว คือเผ็ดจนร้องขอชีวิตอะแก แต่พอผ่านความเผ็ดที่พุ่งเข้ามาไปได้นะ นางก็บอกว่า แต่อร่อยมากเลยนะ 너무 맛있어요 นี่แหละรสชาติแบบไทยแท้ๆเลย แล้วมันดีสำหรับการแก้ hangover ด้วยนะเนี่ย โห นางสรุปได้ถูกใจคนไทยมากอะแก รู้เลยว่านี่แหละสรรพคุณของต้มยำกุ้งที่แท้จริง ส้มตำเมนูนี้ซูจินก็ไม่เคยกินเหมือนกัน พอส้มตำมาเสิร์ฟนะเพื่อนๆ ทั้งสองคนก็บอกว่ามีกลิ่นหอมมากเลย สดชื่นสุดๆ แล้วก็อร่อยมาก คือได้กลิ่นปลาร้านัวๆกับมะละกอสดๆ แล้วมันฟินไง แต่แน่นอนว่าซูจินก็ยังบ่นว่าเผ็ดมากๆ เหมือนเดิมนะแก ในจานส้มตำก็มีถั่วลิสงโรยมาด้วยนะ เพิ่มความกรุบกรอบเคี้ยวเพลินๆ ผัดกะเพราหมูสับ แดบักออนนี่เขาบอกว่าเมนูเนี้ยเป็นอาหารที่คนเกาหลีส่วนใหญ่ชอบนะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครไม่ชอบเลย คือมันเป็นเมนูยอดฮิตจริง ๆ แหละ กินง่าย อร่อยถูกปาก พอซูจินได้ลองชิมนะ นางก็ตาโตแล้วบอกว่า อร่อยมาก นี่แหละคืออันดับหนึ่งในใจของฉันเลย โหกะเพราไทยนี่มันชนะใจคนได้ทั่วโลกจริง ๆ นะแก กินกับข้าวสวยร้อนๆ คือฟินสุดๆ ไส้กรอกอีสาน ออนนี่เขาอธิบายว่าไส้กรอกอีสานเนี่ย รสชาติมันจะเค็มๆ เปรี้ยวๆ หน่อยนะเพื่อนๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่อร่อยเลย ส่วนซูจินนางก็ชิมแล้วบอกว่ามันเข้ากันได้ดีกับเบียร์เลยนะ แหมน้องสาวออนนี่นี่ก็เป็นสายดื่มเหมือนกันนะเนี่ย รู้ว่าอะไรเข้ากันดีกับอะไร เมนูนี้แหละเพื่อนๆ ที่ทำให้ซูจินตกหลุมรักแบบถอนตัวไม่ขึ้น นางบอกว่าเป็นเมนูโปรดอันดับหนึ่งของฉันเลย แล้วที่พีคกว่านั้นคือนางเติมแล้วเติมอีก กินซ้ำไปเรื่อยๆ เลยนะแก คือมันต้องอร่อยขนาดไหนอะถึงกินได้แบบนั้น
ประสบการณ์การกินผักชีครั้งแรกจากความกลัวสู่ความเข้าใจ อันนี้แหละแกที่ฉันว่ามันเป็นไฮไลท์ของคลิปเลยนะเพื่อนๆ คือในระหว่างที่กำลังกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยเนี่ยแดบักออนนี่เขาก็ยื่น ผักชี coriander หรือผักชี ให้ซูจินลองกินเป็นครั้งแรก คือซูจินนางเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ว่าไม่เคยกินผักชีมาก่อนเลย แล้วก็ไม่อยากกินเลยด้วย ตอนแรกที่นางได้กลิ่นนะเพื่อนๆ นางทำหน้าแบบว่า โอ้ เหมือนโดนลงโทษเลย พอบานนึงก็กัดเทโอ คือนางกลัวกลิ่นผักชีมากจริง ๆ แหละ สีหน้ามันฟ้องเลย แต่ด้วยความที่ออนนี่เชียร์ให้ลอง นางก็เลยใจกล้าลองกินกับอาหารไป แล้วเชื่อไหมเพื่อนๆ หลังจากที่นางลองกินไปสักพักนะ นางก็บอกว่า ฉันรู้สึกว่าเริ่มปรับตัวเข้ากับรสชาติของผักชีได้แล้วนะ 점점 익숙해지는 것 같아요 โห คือมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะแก จากที่กลัวจนตัวสั่น กลายเป็นว่าเริ่มจะยอมรับได้แล้ว นี่แหละที่เขาเรียกกันว่าเปิดใจลอง แต่บักออนนี่เขาก็เสริมนะว่า ปกติคนเกาหลีจะไม่ค่อยกินผักชีกันหรอก เพราะกลิ่นมันแรง แต่ซูจินนี่ถือว่าเปิดใจสุดๆไปเลย ได้คะแนนความกล้าไปเต็ม10 เครื่องดื่มและรสชาติโดยรวม เผ็ด แต่ก็สดชื่นจนอยากจะกินอีก นอกจากอาหารแล้วนะเพื่อนๆ พวกเขาก็ยังดื่มเบียร์กันด้วย แล้วก็พบว่าอาหารไทยที่มีรสเค็มๆเผ็ดๆเนี่ย เข้ากันได้ดีกับเบียร์มากเลยนะ คือมันเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆ กินเบียร์เย็นๆ ตัดกับความเผ็ดร้อนของอาหารไทยนี่แหละ ฟิน ซูจินนางสรุปภาพรวมของอาหารไทยที่ได้ลองชิมไปว่า อร่อยมากเลยค่ะ 정말 맛있어요 แต่นางก็ยังย้ำหลายรอบนะว่า แต่โดยรวมแล้วค่อนข้างเผ็ดมากเลยค่ะ 근데 전체적으로 너무 매워요 คือความเผ็ดนี่แหละที่ทำให้นางประหลาดใจที่สุด แต่ถึงจะเผ็ดแค่ไหนก็ยังบอกว่าอร่อย คำศัพท์ภาษาไทยที่ได้เรียนรู้ น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลย ในวิดีโอเขาก็มีการสอนคำศัพท์ภาษาไทยง่ายๆด้วยนะเพื่อนๆ แบบว่าน่ารักมากเลย เช่นคำว่า อร่อย อร่อย ที่แปลว่าอร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก ที่แปลว่าอร่อยมาก แล้วก็วลีที่ใช้บ่อยๆอย่าง ทานให้อร่อยนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ ที่แปลว่า ทานให้อร่อยนะ แล้วก็คำว่า ไม่ชอบ ไม่ชอบด้วย คือดูแล้วก็ได้ความรู้ภาษาไทยเล็กๆ น้อยๆกลับไปด้วยนะเนี่ย ได้ทั้งอิ่ม ได้ทั้งความรู้ไปพร้อมๆกัน สรุป ทริปพิชิตใจซูจินกับอาหารไทยที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงาม โดยรวมแล้วนะเพื่อนๆ การพาซูจินไปลองอาหารไทยครั้งนี้ คือประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลย ซูจินนางประหลาดใจกับความเผ็ดร้อน แล้วก็รสชาติที่แตกต่างจากที่เคยกินมา แต่ก็พบว่ามันอร่อยมากจริงๆ แล้วก็มีหลายเมนูที่เธอชื่นชอบเป็นพิเศษ โดยเฉพาะข้าวผัดกับผัดกะเพราหมูสับที่นางยกให้เป็นอันดับหนึ่งในดวงใจ การลองกินผักชีเป็นครั้งแรกก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจมากนะเพื่อนๆ แล้วท้ายที่สุดเธอก็สามารถปรับตัวเข้ากับมันได้ด้วย แต่บักออนนี่เองก็รู้สึกพึงพอใจกับปฏิกิริยาของซูจินมากเลยนะ แล้วก็สังเกตเห็นว่าอินชอนเนี่ยมีร้านอาหารไทยที่ให้รสชาติแบบไทยแท้ๆอยู่มากมายจริงๆ ถึงแม้ว่าในครั้งหน้าซูจินอาจจะต้องสั่งลดความเผ็ดลงหน่อยนะเพื่อนๆ เพราะนางบ่นว่าเผ็ดมากจริงๆ แต่อาหารไทยก็สร้างความประทับใจให้กับซูจินเป็นอย่างมากเลยแหละ คือมันเป็นประสบการณ์ที่นางคงจะจดจำไปอีกนานเลยแหละเพื่อนๆ ฟังแล้วเป็นไงบ้าง เพื่อนๆ คิดว่าซูจินจะได้กลับมากินอาหารไทยอีกรอบไหม หรือมีเมนูไหนที่อยากจะแนะนำให้นางลองอีกบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ